ใครเล่น เอส จี นะครับ เอาสเต็ปนี้ไปใช้ได้นะ ก็คือรอเก็บบอลเก็บเก็บเกรดไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็มี ulti แล้วทำแต้มนะครับ ถ้าในทีมมี main ทำแต้มอยู่แล้วนะครับ เล่นสไตล์นี้ได้เลยนะ อันนี้คือ เป็นอีกแนวทางหนึ่งให้ เอส จี เล่นนะครับผม จะได้หลากหลายนะ ไม่จำเป็นต้องยิงตั้งแต่ต้นเกมก็ได้นะครับ เดือดแน่นอนนะครับ อ่า เราได้เมสซี่มาแล้วครับผม ต้องรอปิดไลฟ์ก่อนนะธนัทเดี๋ยว ปิดไลฟ์แล้วค่อยไปดูก็ได้นะครับ ค่อยย้อนดูนะ ได้แน่นอนไม่ต้องเป็นห่วงนะธนัท ถ้าง่วงไปนอนก่อนได้นะครับ แต่พี่ไปหาให้ โต๊ะเลยครับ
ベストポジション。
เรียบร้อยนะครับผมจังหวะนี้ แบ่งกันเล่นนะ โอ้โหเสียดาย อ้าว ไม่ลง อืม
俺が海南のリバウンダーだ。
ไม่โดนนะครับ รบกวนรุนแรงเอาแล้วเราได้บอลนะ
こいつ。
โอ้โห บินไปตบเลย นี่แกตบมาตบกลับนะครับผม
どうだ、また決めたぜ。
แล้วสกรีนให้มากิยิงกันแบบดื้อๆนะ
面白い。
แล้วจะเล่นยังไงวะจะเจอสกรีนให้มากิเล่นยากมากนะ เดินเข้าไปมากิก็ แดดใส่เรานะครับ จัดไป อยากเล่นลิงเก่งแบบพี่ อืม พูดจาน่ารักมาก
やるぞ。
โดนเลยครับ เราจำข้ามไปเก็บบอลด้วย หล่อเท่ อ้าว แล้วเซนเตอร์นิ่งยังไง จังหวะเมื่อกี้นะครับ
こいつ。
โอ้ เสียดายนะ จังหวะเมื่อกี้คือหลอกเขาบินแล้วอะ สวยงามครับผม
ベストポジション。
<laughs> พี่น้องกันนะ
やるぞ。
จังหวะนี้ต้องส่งบอลให้กอแลทั้งคู่นะครับ จะได้เท่าเทียมกันนะ เมสซี่เป็นพี่ชายพี่นะครับ แตกหนึ่ง สวย สวยครับ โอ้ย หล่อเท่ จัดให้ นี่ไง
パス。
นี่ไงอ้าวแล้วเมสซี่ล้มขวางไว้นะเมื่อกี้ <laughs> ล้มขวางเขาไว้นะ สวยครับโอ้ย
俺こそスーパールーキーだ。
super combo นะช็อตนี้ ทำงานทำงานกันเป็นทีมนะครับ เอาแล้วลงแสกหน้าเซนเตอร์ก็ลง
湘南が優勝するんだ。
โอ้ layup ท่านี้หยาบมาก บินเลยครับ เอาวะเซนเตอร์นิ่งเครื่องติดนะอย่างนี้ สวยครับ
恐ろしいやつ。
แล้วเรามีเมสซี่เก็บบอลเราไม่กลัวนะครับ สับมือโชว์ไปหนึ่งดอก
どうだ、また決めたぜ。
อุ้ยขอโทษ อ่าไม่ลงว่ะ
俺が海南のリバウンダーだ。こいつ。
โดนเลยครับ เมสซี่เก็บบอลอย่างเทพอ่ะ นี่ไง
湘南が優勝するんだ。
สิบสี่ต่อหกนะ ตอนนี้เราชนะแน่นอน ธนัทมา เอฟ ซี เซนเตอร์นิ่งนะครับจังหวะนี้
やるぞ。甘いな。
เซนเตอร์นิ่งของจริงนะเกมนี้นะ
よしよし、
อ่ะเรียบร้อย
いいぞ。
<laughs> เรียบร้อยเลยนะครับ เซนเตอร์นิ่งโดน steal ไปแล้วจังหวะนี้ นำสี่แต้มนะครับ จัดให้แล้วเข้ามือเขาเรียบร้อยเลยว่ะ
あん野郎。
勝負してやるよ。もっと、もっと褒めてくれ。
สถานการณ์คับขันนะนำแค่สองแต้ม
俺こそスーパールーキーだ。
ไม่ ไม่ต้องจ่ายบอลอยู่ตรงกลางได้ไหม
なめんな。
これが王者の実力だ。
อุ้ย ตรงกลางคือ คือยังไง
คือลูกโทษอ่ะลูกโทษอ่ะโดนตกตรงนั้นตลอดเลย
อ๋อ หนูก็กดส่งรัวๆดิ
ไม่เอาตรงนั้นอ่ะ
มันมีกอแล้วจ่ายยาก <laughs> ยังไม่ได้ดังเลยเขาก็โดด โดนเลยครับเฮ้ย
容赦するなよ。
มาจัมชูดอะไรต่อหน้าเซนเตอร์นิ่งอะ
ナイスパス。俺は最後まで諦めない。
สวยครับ เอาว่า
どうだ、見たか。
เมสซี่ระเบิดพลังนะครับ สามแต้มไป <laughs> เขา ulti กอแลเขา ulti rebound ไม่ได้บอล
なめんな。
อืมจัมสวยครับ เป็นไง โดนบล็อกเองเก็บบอลเอง จัดไป ใครเล่น เอส จี นะครับ เอา step นี้ไปใช้ได้นะ ก็คือรอเก็บบอลเก็บเก็บเกจไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็มี
俺が海南のリバウンダーだ。
ulti แล้วทำแต้มนะครับ โอ้ยเซนเตอร์นิ่งโหดเกิน
容赦するなよ。ナイスパス。
ถ้าในทีมมี main ทำแต้มอยู่แล้วนะครับ เล่นสไตล์นี้ได้เลยนะ
どうした。
อันนี้คือ
ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか。
เป็นอีกแนวทางหนึ่งให้ เอส จี เล่นนะครับผม จะได้หลากหลายนะ
なめんな。
これが王者の実力だ。
ไม่จำเป็นต้องยิงตั้งแต่ต้นเกมก็ได้นะครับ โหยเซนเตอร์นิ่งเล่นได้ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะ assist ไปแปดนะครับ บล็อกไปหก โคตรเยอะ